สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทย เราจะพาไปชมการทำงานของรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไรมาให้รับชมบ้าง ตามมาชมนะครับ ตามมาครับ พบกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทย อาร์ บี หนึ่งสองสาม เป็นบล็อก เป็นบล็อก เป็นลำคลอง เป็นทางน้ำนะครับท่านผู้ชมทำบล็อก แนวรถไฟนะครับ สถานีบ้านปงเตา นะครับ ลานดินกว้างๆนะคือสถานีบ้านปงเตาอำเภองาวลำปางเราอยู่กันที่บล็อกเบอร์หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งนะครับ เพิ่งเปิด ต้องรีบวิ่งมาจากพะเยามาดูงานนะครับท่านผู้ชม น่าจะยังไม่ได้เช็คนะครับ ระดับยังไม่ได้ต้องขุดลงนะครับท่านผู้ชม ก็พามาเปิดหน้างานใหม่ครับพาท่านผู้ชมมาชม วิวยามสายๆ สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาที ช่วงบ้านโป่งเตาอำเภองาวลำปาง ใช้เวลานะครับท่านผู้ชม ใช้เวลา นะครับชม บรรยากาศการทำงานนะครับ รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของช่วงสถานีบ้านปงเต่าเป็น บล็อกทางน้ำ เป็นเส้น ทางน้ำ ที่หล่อเลี้ยง การเกษตร แถวบ้านปงเต่านะครับ ก็เป็น เส้นหลัก ต้องทำบล็อก รถไฟการรถไฟต้องทำบล็อก สวัสดีครับรถไฟไทยนะครับอยู่ที่ บ้านปงเต่าสถานีบ้าน ปงเต่าครับ บล็อกนะครับท่านผู้ชม เช็คงาน ตีมาจากพะเยานะครับ งานด่วน สองงานนะครับ อาร์ บี หนึ่งสองห้าแล้วก็เป็นบล็อกแถวแถวสถานีบ้านปงเต่าช่วงกมเจ็ดเก้าห้านะครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นลำธารเป็นลำห้วยนะครับ เป็นทางน้ำ ครับ รถไฟผ่านก็ต้องทำ ทำบล็อก ให้น้ำผ่านนะครับ ตรงเคนก็เป็นสถานีนะครับ สถานีบ้านปงเต่า
ตอนนี้เป็นขอบขอบขอบในหรือขอบนอก ทั้งหมดเลยเหรอ เออสวัสดีครับคุณตินอยู่นั่นแล้วเหรอ ฮัลโหล เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาเดี๋ยวรอครับ เออ
สถานีปงเตา บล็อกคอนเวิร์ตแล้วก็เป็น อาร์ บี หนึ่งสองสามนะครับห่างกัน ห้าร้อยเมตรนะครับ ไปหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้ามีงานหนึ่งสองห้าอีกงานครับท่านผู้ชม
อ่านี่เด้อเย็บ เย็บไอ้อันนี้ให้ป๋าหน่อยก็ได้เดี๋ยวเขาจิ้มไปก็ถ่าย สี่ห้าลูกก็ได้ลูกขวาซ้ายกลาง
ครับ
เดี๋ยวไป ตรวจเอโเดี๋ยวป๋าไปรอที่นู่นนะ จะเกิดกี่โมง เออ เออ หาไปไอ้ ตรวจรับไอ้
ได้แล้วนะครับป๋า บล็อก culvert ทางทางน้ำไหลทางทางน้ำนะครับ เอเป็นบล็อกคอนกรีต รถไฟผ่านนะครับ เช็ค ระดับนะครับเดี๋ยวเราไป อาร์ บี หนึ่งสองห้าต่อนะครับท่านผู้ชม ไปตามไปนะครับท่านผู้ชมตามมาครับ อาร์ บี หนึ่งสองห้า สวัสดีครับช่องรถไฟไทย ต่อจากบล็อก หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็มา อาร์ บี หนึ่งสองห้า นะครับ เสาสีต้นนะครับ มาให้หลายปริ้นแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชม เอ หนึ่ง นะครับ นี่ลายปริ้นตัวนี้นะครับ ให้ หกลายนะครับหกจุด ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาให้กำลังใจ ช่องรถไฟไทย นำเสนอการสร้างทางรถไฟ ถูกใจก็ไลค์ก็แชร์นะครับท่านผู้ชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ นี่ครับ เบื้องหน้าเบื้องหลังครับเช็ค back เช็ค fore จะให้ให้หกลายนะครับ ลายปริ้น นอนแล้วนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาที เสาร์ รายงานแล้วนะครับท่านผู้ชม อาร์ บี หนึ่งสองห้าตรง
ไปเลย
ขึ้นไปนี่ก็หนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดไปเรื่อยนะครับ เราดูถึง อาร์ บี หนึ่งห้าแปดนะครับ ไล่ไป นี่ครับ หกลายหกจุด เช็ค back four คำนวณตัวเลข เริ่มงาน คำนวณก่อนนะครับท่านผู้ชม จะเป็น คลิปไฮไลท์นะครับท่านผู้ชมสั้นๆให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันนะครับ ตามมาครับ สวัสดีครับรถไฟไทยครับยังอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งสองห้านะครับท่านผู้ชม ชมหลายๆมุมนะครับสิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเสาร์นะครับ ล้อละนะครับท่านผู้ชม ครับมาจากบล็อก คอนเวิร์ตเบอร์หนึ่ง ครับสถานีบ้านปงเต่า อาร์ บี หนึ่งสองห้าบ้านปงเต่าอำเภอลำปาง ครับ ให้ลายปริ้นนะครับลายปริ้นหก หกลายหกจุด ใช้เวลาไม่นาน ครับก็เก็บ ภาพฝากท่านผู้ชมนะครับถูกใจ เป็นกำลังใจให้แอดมินก็รักก็แชร์นะครับท่านผู้ชมขอบคุณอย่างสูงนะครับ อาร์ บี หนึ่งสองสองห้านะครับ มีเสาสี่ต้น ตรงไปนี่กันหนึ่งสองหก อาร์ บี หนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดไล่ไปเรื่อยนะครับ อาร์ บี หนึ่งสองสามเสาแปดต้นหนึ่งสองสี่แปดต้น หนึ่งสองห้าสี่ต้นทั้งหมดยี่สิบต้นนะครับ เสร็จจากนี้ไปพะเยาต่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ เก็บงานแถว บ้านปงเต่าช่วงกม เจ็ดเก้าห้านะครับ นี่ครับ การ <coughs> ทำงาน ว่าจะได้เสาแต่ละต้น ใช้เวลานะครับ ช่วงนี้เสา ต้นไม่สูงนะครับ ไปไวนะครับการการสร้างการ เทเสาก็ไวนะครับ หกจุดนะครับท่านผู้ชมนะครับเราไปเจอกันที่พะเยานะครับท่านผู้ชม นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป นะครับ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ